เจ๊ชะเอมเคลมหุ้น 31 กรกฎาคม 2568 ลาแล้วเดือน 7 เจ๊ชะเอม เคลมหุ้นวันนี้ วันสุดท้าย 31 กรกฎาคม 2568 เดือน 7 จะผ่านไปแล้ว สู่เดือน 8 เดือนสิงหาคม โดยเดือนนี้ ต่างชาติซื้อหุ้นไทยสุทธิ 15,583.93 ล้านบาท สถาบันในประเทศซื้อสุทธิ 5,538.54 ล้านบาท ฝั่งขาย รายย่อยขายสุทธิ 20,214.32 ล้านบาท พอร์ตโบรกเกอร์ขายสุทธิ 908.15 ล้านบาท CMO ไตรมาส 3-4 สดใส CMO ชำระคืนหุ้นกู้รุ่น CMO 23 น งวดที่ 8 พร้อมดอกเบี้ย ตามกำหนด เป็นจำนวนเงิน 5,613,109 บาท 88 สตางค์ สะท้อนสภาพคล่องที่แข็งแกร่ง ด้านผู้บริหารชี้ ไตรมาส 3-4 ตลาดอีเวนต์คอนเสิร์ตยังสดใส และมีทิศทางเติบโต พร้อมเดินหน้าตั้งเป้ารายได้เติบโตสู่ 1,600 ล้านบาท ประกาศนำทัพอุตสาหกรรมอีเวนต์ด้วยความคิดสร้างสรรค์ผสานผสานเทคโนโลยี SCC ได้กำไรพิเศษ ดันไตรมาส 2 พุ่งกระฉูด SCC เผย Q2/68 กำไรสุทธิ 17,337 ล้านบาท เหตุมีกำไรพิเศษที่เกี่ยวข้องกับ CAP พร้อมปันผลระหว่างกาล อัตรา 2 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้น โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE.com